เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
สิได้แฮงอีหลี
เจ้าสิเข้าเมือบ้านพู้นบ่ยาย
เว้ากับพ่ออีพ่อซีนบ่เข้าใจกัน
เ
มือน่ะกูสิเว้าให้มันจบ
เอาบักหม่ำไปโฮงหมอเลยบ่ ฮะ เอามันไปกวด
แต่ที่สอบมันก็เหลืออยู่ มันจะจ่ายแต่ซ้ำ เบิดอยู่แล้ว โอ้ย ก็บ่ไล่แล้ว เฮ้ย มันก็ยัง
อย่าขุดดินนะ
เป็นหยัง
มันเอาเยืองมันขนลุก
ป้าไว้ซะก่อน มาได้จั่งสิมาแทนอีก ฟังเบิ่งเขาก่อน
มาแม่ มาแม่ เออ บ่ซีน่
ะ พากันไปโฮงหมอกับปานนี้บักหม่ำกะอาการยังบ่ดีพี่น้องเอ้ย มันกูสู้กูสู้อยู่ อะไรบาดนี้ มาล่ามสิอีซุยแล้วบาดนี้ อะไร <laughs> ยายห่านี่ อะไร คือว่านั่นบาดนี้ ตาย เจ้าว่าแนวนั้นบาดนี้ ตาย เอาไปเอามา มาล่ามสิอีซุย ปะ เฮ้ย สี พาสีสับหน่อไม้ก่อนพี่น้อง ฉันจะเอามาต้มจิ้มแจ่วคัก
ๆ โอ้ย กูอยากกินเด้
สี มันโพดอีหลีอีอันนี้
เสียมจับหัวน่ะ
ไป กูจะพายกะต่า
ลูกแม่นี่
บ่มีนางขาวนะ
ฮะ
มันบ่มีอันขาว
บ่มีกะเด้ โตมันหน่อบ่รู้ เฮากะง่ายๆไป
บ่เห็นเลย
ถาม
อีอย่าเฮ็ดอี
ถามแล้ว
ถามแล้ว ลาวว่าสับเอาโลด อย่าอีอย่า
เอาไปแกง มันคืออยากกินแกง
บ่ สิเอามาต้มกินกับแจ่ว
แม่ว่าไหนแกง
เฮ้อ ขึ้นใส่กันอีกแล้วบาดนี้ กูก็สิได้โกโฮมกลับบ้านด่วนแค่เดียวนี้ ขุดขุดพี่น้อง มาเบิ่ง
นี่แหละเด้ หน่อไม้นางดิน
ออกอีออก ให้เอื้อยสีขุด ป้าโถพี่น้องเอ้ย
เอาอยู่นี่
เออ คันมันสีขาวๆก็เอาละหมอ
มันบ่ขาวของมึงติ
มันดำบ่ ดำปื้อแล้วบ่
มันนั่นเฮ้ย เอาก็เอาตัวนั้นเฮ้ย
เด้นี่
ไง
เอออีพออีแม่
เดี๋ยวอ่ะ แก่
นี่เป็นตาซับอยู่บ่ดูนี่พี่หนอตัวพี่หนอนางดินมันพี่
นี่
ใช่
พี่ข้างพี่
นี่
ตัวนี้
นี่
อือ อันนี้นะ
เบิ่งอีก
โอ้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 
โอ้ย แมงเฮ้ยเอ้ย
โอ้ยมันก็ได้ อย่าดอกอะ เนี่ยเอาตัวผู้ขุดตัวผู้ขุดตัวนั้นนะ ขุดขางตัวนั้นนะ
นี่
เออ
อันนี้
ตูหรือหนอ
ตูด เขียวมันโดน ชอบเลยบัด
อืมซับไปแล้วมันยาวเลย เฮ็ดเอามา มาต้มกินกับแจ่วบักพริกจักบาทนี่จึบจับ
ครับกินกับตำบัก
ได้เลยเฮ้ย
อือ
ค่ะ
นี่
อันเดน่ะหนูไงหนูเอาไหมหนูไงนะ
โอ้ยง่ายก็ยังง่ายกว่ามึง
เด้เอาสองอันนี่พอเลยกูไปสี่อัน
สี่อันพอเลย
สีขาวข้างในละสี
เข้าห้องพี่
เขาทางใด
เข้าห้องนี้เขาไปพูด
จักว่าเขาทางใด
ห้องนี้ ห้องนี้ห้องหน้าแล้วเขาไปโหลดบุ๊ไปเลย
โอ้ยเงินมัน
เอ้ยกันจังเลย ที่นั้นมันลงก็เพราะว่ากุบ
ตอนนี้น้องซีกำลังบุพี่น้อง บุพาราตรีพี่น้อง
จึงลอง
ป้าโถเสียงซับ
จวบ <laughs> ซับขาคน
ตัว
โอ้มันลองก็เพราะว่าท้องมันปวดต้องเอ้ยได้
เอาซับขักให้เลยตัวนี้
ปวดต้องเอ้ยได้ปวด
ซับไปอวดอวดเลย
ทับมันก็บ่คักบ่ได้เด้อตัวนี้เด้อ
ที่ท้อง ปวดใช่ไหม
ว้าโถ อีซีที่เจ้าบอกครับซีเอ้ยจับขึ้นมาสั่นขึ้นสั่นขึ้นเลยซีเอ้ย
ฉันเงินเงินวัดตุ๊บ
มึงเห็นนั่นเฮ้ยมันสิฮักมันสิฮัก ยู่เขา พี่น้อง
ทำเองปวด
ขากะลีพี่น้องนอนเนี่ย
แก่ได้นี่ก็ได้
แกอย่างมันเพื่อเมื่อซ้อม
สอนอะไรก็ตบตบไปตบมาทุกคนเสียสิทธิ์ เจนเสียข่อยบ่อยากเสียสิทธิ์ มึงอย่าพาเนาะ ให้มึงลุกขึ้นมาเถอะ
เรียบร้อย นี่แหละ อาหารแลงของฉัน
ลงมาดี
มันก็เขี่ยลงติเฮ้ย
ๆ นายของมึงเนี่ยลายอยู่นาย
คันมันหลายก็เอาซะติเฮ้ย หน่อยาวๆ มันน่ะ สับช่วงๆ มันโลดติ
มันสับบ่ได้เลยเต้
มุดเข้าไปเฮ้ย เนี่ย เป็นตาเมื่อยนำผัวเมียคู่นี่ดู ผัวไปแล้วผู้ละเงงละเงง เมียย่างนะบาดนี้ เออ ว่าได้ซะ เออ หั่นเด้นะ ผัวให้ขี่ก็บ่ขี่
ก็ให้แม่แล้ว คือยอมแล้วอยู่ดี
เออ ผัวของเด้อ ผัวก็ไปปะสติบัดแล้วก็ได้ย่าง
บ่ขึ้นเลย
เขาก็ไปแล้วผู้วีวีบัดนี้ เออ ถากันอยู่
เอา
ค่อยดำไปนา สิเพิ่นก็บ่ได้ฟ้าวพี่น้อง มื้อแลงมื้ออื่นก็จั่งดำอีก เอามา เสียงจ่มละบาดนี้ เออ ทางวัว
ขุดดินออก
ลงมา
เนี่ยขาว
มายังนะ
จับ จับไปใส่ไม้
ขูดมันเฮ้ย
ตุระยา
มันอยู่ในมันสอกหลีกคุณทำไมนะ
พี่น้องเอ้ย ได้สี่กระบอก
พ่อ
จับแล้วมึง
มาพี่อี อย่าซับมันน้อยยังวะ
นี่น้องนี่ไง นี่ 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 นี่ไง
เอาด้วยสิ
ซับไปแห้งโดนนะ เอาจนมัน อ้าว ไปจับปลายมัน มันก็บ่แซ่บเลยไปซับปลายมัน โอ้ อีพ่ออีแม่
ซับมันขาด ทำอีจกเอา จกเอาอีเนี่ยในปองขาดมันนะ งัดไม้นะออก
ถ้ามีผ้านี่เอาง่ายเลย พันถิ่มโลดกอมันนี่
มึงเอาโลดเด้อ กูบ่เอานำไผดอก
เอามา ตัวมัน
หาหน่อไม้ข้างเถียงยายแปพี่น้อง
นี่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 
ใหญ่บ่
นี่น้อยหนึ่ง
สองอันใช่ปะ
สองอันอยู่ได้นี่
นี่ใส่ เออ โอ้ย เอาสองอันก็พอเลย มันจะขึ้นเหี่ยวบ่ล่ะ โอ้ย มันซับต่ำโพด สูงโพดแล้ว จะเฮ็ดบ่เป็นนะลูก ให้เอื้อยซีเฮ็ด
เดี๋ยว แม่บ่มือ ไกล โอ้ ไปสับยอดแข็งมัน มันสิได้บ่
มันต้องใส่ข้อเกาะ ผมบ่จักเว้ย
เฮาบ่เอาผ้ามาทางออก เฮ้ย เฮ็ดให้มันเป็นแป้นนั่น บ่เป็นเลย
ลุ้นพี่น้อง สิได้กินมันบ่หน่อนี่ มันสิตกลงให้บ่ กลางกอ มึงเอ้ย สัตว์เข้าไปแหละ สีเอ้ย
กลางกอตก
เช็ดเช็ดบัดนี้
สุดท้ายมึงก็ให้
สุดท้ายมึงก็ให้กูหมุนน่ะลีเนาะมันว่า
เอามาผีเสียมน่ะ เลยกะ โอ้ย
เอาไปสิ เอาไปสิ มันสิตกกลางกอได้สิ
มา มา
เลยอีมันป่อน
อย่าพาอี อย่าพาอี ตก ตก
มันสิตกอี อย่าพึ่ง
ว้า
อีอันนี้ก็น้ำกอหัวกอหางกระถึกอยู่ อีเหน่ามึง
ลุ้นลุ้น
ลุ้นพี่น้อง ลุ้น มือน้อยๆ มันดึงเข้ามาเรียบร้อย พอ เอาลงดู ออกดู ปุ๊บ สามสี่หน่อพี่น้อง
เอามาต้ม
จ้ำแจ่ว
จ้ำแจ่วนอนคนเดียว
เจ็บตีนเด้ โอ้
ไปสิซ้อมอันนี้
ซ้อมเองนี่แหละ นี่พี่น้อง พอดีต้มกินแลง ต้มจ้ำแจ่ว
จ้ำแจ่ว
สี่หน่อ
หกหน่อ
เจ็ดหน่อ
โอ้โห มาเสียบเบิ่งเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เออ เจ็ดหน่อ ตอนนี้มา เจ็ด ตะกี้ว่าเสียแต่สี่หน่อ
เอ้า มันเห็นหน่อพิเศษ มันก็เลยอยากได้อีก
หลายเพิ่ม หลาย หลายจะไหน
สองผัวเมียน่ะก็ทั้งสิพาลูกไปหาหมอ ทั้งสิเมือจ่ายค่าปุ๋ยกับปานนี้ เฮาก็สิเมือคือกันพี่น้องเอ้ย บาดนี้ สิเพิ่นดำแล้วได้ข้างหนองข้างหนึ่งอันนี้นี่ เอา เฮาจะลาคลิปส่ำนี้เลยพี่น้อง สิได้เมือแล้วเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ สบายดีจ้าน้องสี คนสวย คนโก้
ซีโอบ้านป่า